สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่ สี่ กรกฎาคมนี้นะครับสำหรับท่านใดที่พลาดการไลฟ์สดของเมื่อคืนนะครับเราจะไลฟ์สดทุกๆคืนวันอาทิตย์นะครับเวลาประมาณสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับโดยประมาณเนาะสำหรับใครที่พลาดการไลฟ์สดของเมื่อคืนนะครับเพราะปกติแล้วเราจะมีรายการไลฟ์สดทุกคืนวันอาทิตย์เวลาประมาณสองทุ่มนะครับผมเนาะก็เดี๋ยววันนี้จะรีบมาอัปเดตให้อีกครั้งเพราะว่าวันนี้ราคาค่อนข้างเปลี่ยนเยอะนะครับลงเยอะเลย <laughs> ลงหลายรายการด้วยนะครับผมอ่ะ นุชครับวันนี้ลงกี่ตัว
วันนี้มีเหล็กกระดาษเอ่อทองแดงทองเหลืองใช่ค่ะ
ทองเหลืองทองแดง หลายตัวเลยเดี๋ยววันนี้จะรีบมาอัปเดตให้ทุกท่านทราบไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็มีเปิดเปิดตัวสินค้าตัวใหม่ด้วยที่เริ่มรับซื้อใหม่นะครับผมก็คือตัวรีโอที่เป็นขวดสิงนะเดี๋ยวจะพาไปดูวันนี้นะครับก็ก่อนที่จะไปอัปเดตราคากันนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนเลยนะครับว่าร้านเรานะครับจะมีวันหยุดพิเศษของเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมก็จะเป็นวันหยุดนะครับวันที่ สิบสาม สิบสี่นะครับวันอาสาฬหบูชากับวันเข้าพรรษานะครับหยุดสองวันนะสำหรับเดือนนี้นะครับผมก็เผื่อท่านใดหลงไปหลงมาจะได้ไม่พลาดกันนะฮะ วันนี้เปิดมานะครับผมขอพาไปดูที่พลาสติกรวมก่อนเลยนะครับผมวันนี้นะครับพวกพลาสติกตระกูล พี พี ของเป่านะครับที่คุณเห็นอยู่ในกองนะครับผมปรับราคาขึ้นมาเป็นกิโลกรัมละแปดบาทเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้จะเป็นกระบวนการของการแยกสีต่างๆแล้วนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพามาดูในส่วนของขวดก่อนเลยนะครับผม ไม่รู้เขาเอามาตั้งหรือยังนี่เอามาตั้งแล้วเรียบร้อยเนาะ ที่ผมเล่าไปให้ฟังในไลฟ์สดเมื่อวานนะครับว่าวันนี้ผมจะทำการเปิดการรับซื้อสินค้าตัวใหม่ที่เป็นลังนะก็คือตัวรีโอขวดแบบนี้รีโอนะครับที่เป็นขวดที่เป็นขวดรูปเป็นสิงห์อ่ะเนี่ยมันจะมีตัวปั๊มนูนสิงห์นะครับแต่เป็นฉลากรีโอตัวนี้นะที่เมื่อก่อนบอกว่าทุบใส่แก้วได้เลยตอนนี้นะครับเปลี่ยนแล้วนะให้ทำการใส่ลังมาขายนะครับผมก็หน้าร้านวันนี้นะครับจะซื้ออยู่ที่ลังละ ลังละแปดบาทนะครับเออขอโทษครับลังละหกบาทลังละหกบาทนะครับสำหรับตัวรีโอที่เป็นขวดใหม่นะแต่ถ้าเป็นรีโอที่เป็นรุ่นนี้ครับ ถ้ารีโอที่เป็นขวดรุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ลังละสิบบาทนะครับลังละสิบบาทนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีลังช้างนะครับเบียร์ช้างนะครับจะซื้ออยู่ที่ลังละสิบสี่บาทนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีพวกไฮเนเก้นนะครับจะยังอยู่ที่ลังละสิบเอ็ดบาทนะครับอันนี้จะเป็นชุมชนใหญ่อยู่หกบาทนะฮะชุมชนเล็กอยู่แปดบาทนะครับอันนี้จะเป็นหมวดขวดของสัปดาห์นี้นะครับผมเนาะก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าตัวรีโอที่เป็นรุ่นขวดที่เป็นขวดสิงห์นะครับตอนนี้ใส่ลังแล้วนะครับใส่ลังเท่านั้นนะฮะจะได้ราคาดีกว่าที่ขายเป็นแก้วนะครับผมเนาะต่อมาสำหรับพวกกระดาษเล่มนิตยสารสีครับวันนี้เป็นไงบ้างครับนุช
วันนี้ยังเท่าเดิมค่ะ
สามบาท
ใช่ค่ะ
เนาะ
จะมีตระกูลกระดาษแข็งที่มีการปรับนิดนึง
กระดาษพิมพ์สี่สีนะครับนี่อันนี้เดี๋ยวนุชฝากโฟกัสบ้างนะนี่ ถ้ากระดาษสีๆแบบนี้นะครับกับกระดาษย่อยนะครับผมถามว่าจะต้องแยกจากกันไหมนะครับผมก็สำหรับร้านเราไม่ต้องนะครับไม่ต้องก็กิโลกรัมละสามบาทแต่ต้องเรียนตามตรงนะว่าถ้าเป็นโดยทั่วไปแล้วเนี่ยตัวกระดาษย่อยตัวจับจั่วตัวเนี้ยเขาจะมีราคาถูกกว่ากระดาษหนังสือเล่มนะครับผมเนาะแต่ว่าฉะนั้นอาจจะต้องถามกับร้านในพื้นที่ก่อนนะว่าเหมือนกันไหมนะครับแต่ถ้าอยู่ในพิโลกแล้วก็มาขายผมได้เลยไม่ต้องแยกนะครับเล่มกับย่อยรวมกันมาได้เลยราคาเท่ากันนะครับสำหรับร้านผมนะแต่ถ้าร้านอื่นอาจจะต้องถามนิดนึงนะครับเพราะราคาอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย สำหรับในส่วนของกระดาษแข็งในวันนี้ครับผม แจ้งข่าวร้ายสักนิดหนึ่งนะครับตอนนี้กระดาษแข็งหน้าร้านนะครับ
ตอนนี้กระดาษแข็งหน้าร้านอยู่ที่สี่บาทเจ็ดสิบค่ะ
สี่บาทเจ็ดสิบลงมา
ปรับลงมาสามสิบตังค์
ครับลงมาสามสิบตังค์น้ำหมวดกระดาษเนาะ กระดาษแข็งนี่ก็ต้องติดตามดูใกล้ชิดว่า จะเป็นยังไงต่อไปนะเพราะว่ามันลงต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงพฤษภาคม ตั้งแต่ช่วงพฤษภาคมในกระดาษราคากระดาษเนี่ยปรับลงต่อเนื่องนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะคอยหมั่นอัปเดตราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอนะครับ
แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ราคาดีอยู่ใช
ก็ ได้อยู่ ยังได้อ่ยู่เพราะว่าถ้ามันไม่ต่ำกว่าราคาราคาหน้าร้านเนี่ยถ้าซื้อไม่ต่ำกว่าสี่บาทห้าสิบเนี่ยยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอไปได้นะแต่เริ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรปิ่มคออะน้ำปิ่มคออะเพราะถ้าเกิดเราซื้อประมาณสี่บาทปลายๆหน้าโรงงานก็อยู่ประมาณห้าบาทกว่าหกบาทไม่ไม่ถึงหกบาทประมาณนั้นน่ะเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นหมวดของกระดาษขาวดำนะครับผมสำหรับกระดาษขาวดำนะครับก็จะเป็นพวกกระดาษสมุดหนังสือเขียนต่างๆนะครับผมเนาะหรือจะเป็นพวกนิตยสารเออเป็นพวก เอ สี่ สีขาวนะครับวันนี้เท่าไหร่ครับผม
วันนี้เจ็ดบาทค่ะ กระดาษขาวดำยังคงราคาเดิมอยู่
กระดาษขาวดำใช้ได้พาไปดูเชือกกันสักนิดนึงนะครับผมถ้าเป็นเชือกพลาสติกนะครับวันนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทนะครับนุชครับเชือกดูยังไงขายได้ขายไม่ได้ครับ
เทสจมลอยค่ะ อ่า เทสน้ำเนาะ ตัดเป็นเชือกค่ะ แล้วก็เอามาลอยน้ำดู ถ้าเกิดลอยน้ำก็สามารถขายได้ แต่ถ้าจมไม่สามารถขายได้ใช่ค่ะ
ถูกต้อง ขายไม่ได้ ถูกต้องเพราะว่าผมต้องบอกตามตรงว่าสำหรับหมวดสินค้าพลาสติกต่างๆนะครับผม ถ้าเป็นของเป่ากับ พี พี เนี่ยค่อนข้างจะมีความซับซ้อนนิดนึงว่ามันจะมีตัวจมกับตัวลอยด้วยนะครับผมเนาะถ้าเป็นตัวที่ลอยน้ำสามารถขายได้แต่ถ้าเป็นตัวที่จมน้ำเนี่ย ขายไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวไปดูกระป๋องเหล็กกันหน่อยครับวันนี้กระป๋องเหล็กราคาเป็นยังไงบ้างนะครับผม กระป๋องเหล็กปรับลงมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับวันนี้กระป๋องเหล็กนะครับลงไปเหลือสามบาท สามบาทนะครับผมสำหรับกระป๋องเหล็กเนาะแล้วก็จะมีตัวห่วงตัวนี้ที่คุณเห็นอยู่ที่กระป๋องนะครับมันจะเป็นตัวห่วงอลูมิเนียมนะครับก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบสามบาทอย่าลืมที่จะแกะแยกมานะถ้าพอมีเวลานะครับผมนะฮะ สำหรับน้ำมันพืชเก่านะครับหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วต้องทำยังไงบ้างครับนุช
ก็กรองตะกอนค่ะ ตะกอนเป็นพวกเศษอาหาร เศษแป้งนะคะ ที่อยู่ในน้ำมันเนาะ กรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสม อย่าให้น้ำมันพืชเป็นไข แล้วก็สามารถกรอกใส่ปี๊บมาได้เลยนะคะ วันนี้ปี๊บละเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทน้ำมันพืชปรับลงมานะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันพฤหัสนุชปรับราคาน้ำมันพืชกี่ครั้ง
ประมาณสี่ สี่ครั้ง
สี่รอบ
ใช่
แล้วก็มีข่าวแว่วๆมาว่าน้ำมันพืชจะงดซื้อกระทันหันนะครับผมเนาะก็ตอนแรกผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับแต่หลังจากที่เช็คแล้วนะครับผมก็ยังซื้อได้ยังซื้อได้นะครับยังไปได้ยังออกได้นะครับน้ำมันพืชราคาที่มันร่วงลงมาวันเดียวร้อยกว่าบาทเนี่ยมันเกิดจากว่ามีในเรื่องของปัจจัยคล้ายกระดาษเลยมีสินค้านำเข้าเข้ามานะครับมีตัวน้ำมันนำเข้าเข้ามานะทำให้ราคาของน้ำมันในประเทศเนี่ยที่นำกลับไปใช้เนี่ยถูกลงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ฝากติดตามใกล้ชิดนะแต่เดี๋ยวผมจะคอยหมั่นอัปเดตให้นะน้ำมันพืชย้ำอีกทีหนึ่งห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บน้ำหนักนะครับจะอยู่ไม่ต่ำกว่าสิบแปดกิโลกรัมนะครับผมก็จะขายได้ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทถ้าไม่มีปี๊บทำยังไงครับ
ไม่มีปี๊บสามารถกรอกใส่ขวดใส่แกลลอนมาขายได้เลย วันนี้เป็นเป็นกิโลกิโลกรัมละเท่าไหร่คะพี่เก่ง
สามสิบบาทสามสิบบาทใส่แกลลอนใส่อะไรมาขายก็ได้นะครับปี๊บนะครับตอนนี้เรามีอยู่ประมาณสักพันใบเนาะก็แบ่งขายได้ประมาณสักสองสามร้อยใบได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมนะฮะสำหรับตัว เพชรใสกับเพชรสกรีนนะครับเพชรสกรีนแบบนี้ยังซื้อได้อยู่นะครับแต่เพชรสกรีนผมก็ยังจะแนะนำให้ลูกค้าทำการเปิดฝามานะครับตอนนี้ลูกค้าเราก็ทยอยเปิดฝามาเยอะอยู่เนาะแต่ถ้าเกิดมีเวลาตามอยู่ที่บ้านแล้วมีเวลานะสามารถเอาคัตเตอร์นะครับกรีดได้เลยนะครับกรีดยังไงบ้างครับนุช
กรีดตรงที่เขาสกรีนหมึกอะค่ะ ตรงที่เขาสกรีนหมึกตรงนี้เนาะ ใช่ ก็จะมาขายเป็นราคาเพชรใสได้ใช่ค่ะ
ราคาเพชรใส เพชรใสก็คือแบบนี้ อันนี้จะเป็นขวดเพชรใสนะครับคือสเปคของร้านเราเนี่ยไม่ต้องกรีดฉลากไม่ต้องเปิดฝานะครับสามารถนำมาขายได้เลยนะครับไม่ต้องกรีดฉลากไม่ต้องเปิดฝาไม่ต้องกรอกน้ำไม่ต้องกรอกทรายนะครับขอเป็นขวดเปล่ามาขายนะครับผมนะก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบเอ็ดบาทนะครับโดนโดนช่วงนี้โดนบ่อยนี่ขอเมาส์ให้ฟังหน่อยนึงช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาค่อนข้างโดนเยอะนะสำหรับขวดเพชรเนี่ยผมจะเดินโดนเรื่องน้ำกับทรายมาเยอะสำหรับกระดาษย่อยเนี่ยเจอลูกค้าเนี่ยใช้วิธีการราดน้ำราดน้ำแบบจนกระดาษย่อยผมเนี่ยเปียกชุ่มมาเลยเนาะแล้วก็เอายัดใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็เอามาขายเนาะแต่ว่าที่เราที่เรารู้ได้เพราะว่าน้ำหนักเวลามันเอาชั่งกิโลอ่ะมันจะผิดสังเกตเช่นถ้าน้ำหนักเพชรหนึ่งกระสอบอย่างเงี้ย หนึ่งหนึ่งอันนี้เป็นถุงยี่สิบห้าโลเนาะถ้าเต็มแบบนี้นะถุงนึงเนี่ยมันจะได้แบบไม่เกินห้าขีดเจ็ดขีดไม่เกินเนี้ยถ้าหนักกว่านี้ถ้าไม่ได้บีบมานะสันนิษฐานได้เลยว่าน่าจะมีปลอมปนนะครับก็ต้องเทดูนะครับผมเนาะสัปดาห์ที่ผ่านมาโดนค่อนข้างเยอะโดนค่อนข้างเยอะ แล้วก็รู้สึกว่ามีพี่ท่านหนึ่งถามมาในคอมเมนต์ว่าพี่เออไม่มั่นใจนะจำจำไม่ได้แต่เห็นคอมเมนต์พี่เขาถามว่าเก่งยังรับซื้ออยู่ไหม <laughs> รับซื้ออยู่นะครับพี่ร้านยังทำร้านร้านยังรับซื้อตามปกติครับพี่ยังไม่ได้ปิดกิจการใดๆนะครับรับซื้อปกตินะครับผมจะมีหยุดแค่วันอาทิตย์ วันอาทิตย์นะที่มีวันหยุดแล้วก็จะมีวันนักขัตฤกษ์สำคัญสำคัญที่เราแจ้งล่วงหน้านะครับที่แจ้งหยุดแต่ยังไม่ยังไม่ปิดกิจการนะครับยังเปิดรับซื้อตามปกตินะครับผม แล้วก็เมื่อตอนสายๆก่อนออกมาถ่ายวิดีโอเนี่ยผมมีโอกาสเปิดคอมเมนต์ที่พี่ถามเข้ามาว่าทีวี จอสิบบาทนะคือซื้อเฉพาะจอแก้วหรือซื้อทั้งตัวนะครับของเก่งซื้อทั้งตัวนะครับตัวทีวีเนี่ยไม่ใช่สินค้าหลักของเรานะครับผมเนาะก็ถ้าให้แนะนำนะครับถ้ายังเปิดติดอะไรอย่างเงี้ยยังพอซ่อมได้อะไรเงี้ยขายตามร้านซ่อมทีวีจะได้ในราคาตัวละประมาณห้าสิบบาทถึงร้อยบาทแล้วที่ช่างเขาซื้อเป็นอะไรนะครับผมแต่ว่าถ้าเอามาขายผมเนี่ยตอนนี้นะผมซื้ออยู่จอละสิบบาทนะครับผมค่อนข้างซื้อถูกนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้เนาะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถ้า อยู่ในพิโรจน์นะไม่รู้จะขายใครนะเอามาขายผมก็ได้แต่ถ้ามันยังพอเปิดติดเอาไปขายตามร้านซ่อมนะครับผมนะฮะแต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดเช็คราคาในพื้นที่ได้เลยนะครับตัวนี้ถูกต่อว่าเยอะมีคนว่าเก่งเยอะว่าเก่งซื้อราคาถูกเกินไปนะซึ่ง เอ่อทีวีเขามารับเก่งอยู่เครื่องไม่กี่สิบบาทอะบางทีเขาก็รับอย่างจออย่างเงี้ยเขามาซื้อเก่งอะพี่ เนี่ยเก่งซื้อสิบบาทใช่ไหมเขามาซื้อเก่งอยู่แค่ประมาณสักยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทมันเนี้ยนะครับผมนะแต่ว่าถ้าเกิดมีท่านใดที่ให้ราคาซื้อสูงกว่านี้จะวิ่งมาซื้อผมก็ได้นะถ้าได้ราคาดีๆเดี๋ยวผมดันราคาซื้อขึ้นให้นะครับผมตัวนี้ค่อนข้างเป็นประเด็นดราม่าเยอะเรื่องทีวี แต่ไม่ได้ทำการตลาดเพราะไม่ค่อยได้เน้นนะถุงบิ๊กแบ็กนะครับตอนนี้ได้อยู่ประมาณสองร้อยใบนะครับท่านใดที่ต้องใช้นะครับใบละ
ใบละสี่สิบบาทค่ะ
ใบละสี่สิบบาทนะครับผม สายยางพวกนี้ขายได้นะครับผมอย่างเช่นพวกสายยางเขียวแบบนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละบาทห้าสิบนะครับส่วนสายยางใสนะครับก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่บาทนะครับผมตัวนั้นเนาะแล้วก็มีพวกคำถามที่ผ่านมาครับนุชจะมีท่อ พี วี ซี สีฟ้าสีเหลืองสีเทาขายได้ไหมสีขาวขายได้ไหมขายได้ทุกสีนะครับพี่นะฮะสีฟ้าตอนนี้อยู่สี่บาทสีเหลืองอยู่สองบาทสีขาวอยู่หนึ่งบาทสีเทาอยู่ห้าสิบสตางค์นะครับผมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกกระดาษแข็งเนาะที่กำลังทำการอัดอยู่นะครับวันนี้ก็ลงไปเหลือสี่บาทเจ็ดสิบนะครับผมมามาในส่วนของแก้วนิดนึง แก้วขาวแก้วแดงนะครับเดี๋ยวสัปดาห์นี้ฝากติดตามด้วยผมอาจจะมีการปรับราคาขึ้นนะ อันนี้มีใครคุ้นตามั่งห้องมีเนียมตอนนี้ผมเคลียร์เรียบเลยเพราะราคาอลูมิเนียมทองแดงเนี่ย แย่มากนะนุชเนาะไม่เหลือเลยสัปดาห์ที่ผ่านมาค่อนข้างเจ็บมากนะครับ
ใช่
ยิ่งทองแดงอะไรนี้ลงกระทันหันนี่เจ็บปวดมากนะครับอ่ามาอัปเดตคร่าวๆก่อนเนาะมูลี่กันศาสตร์แบบนี้นะครับณวันนี้นะครับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมสิบบาทนะครับต่อมาครับถ้าเป็นอลูมิเนียมบางแบบนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบบาทนะครับผมแล้วก็จะมีอะไรที่ปรับ ทองเหลือง
ทองเหลืองค่ะ
ทองเหลืองนะครับวันนี้ปรับไปนะครับทองเหลืองหนาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นทองเหลืองบางจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะฮะแล้วก็จะมีอลูมิเนียมหนานะครับผมตัวอย่างนั้นนะที่แกะใบเอี่ยมนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบบาทนะครับผมแล้วก็จะมีสเลด ตัวนี้นะครับที่พี่ถามเข้ามานะครับว่าแพงกว่าเหล็กไหมแพงกว่านะฮะสแตนเลสอยู่สามสิบห้าบาทนะครับผมแล้วก็จะมีอลูมิเนียมฉากแบบนี้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาทนะครับผมล้อแม็กมีพี่ถามเข้ามาว่าล้อแม็กกับเนียมหนาเอามาขายรวมกันไหมหรือแยกกันคำตอบคือแยกกันนะครับถ้าอลูมิเนียมล้อแม็กนะครับจะอยู่ห้าสิบสองอลูมิเนียมหนาอยู่สี่สิบนะครับผมแยกกันนะฮะถ้าเป็นอลูมิเนียมหม้อน้ำอย่างที่คุณเห็นอยู่ในกล้องนะครับโลละยี่สิบเอ็ดบาทนะครับและถ้าเป็นไส้แอร์ทองแดงนะครับที่มีทองแดงอยู่ตรงกลางนี่คือท่อทองแดงนะ จะอยู่ที่กิโลกรัมละ เก้าสิบบาทนะครับขอ ไปที่เดี๋ยวก่อนนะทองแดงทองแดงทองแดงอยู่ตัวอย่างอยู่ข้างนอกเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างนอกก็ได้ทองแดงปรับลง สัปดาห์ที่แล้วนุชปรับทองแดงกี่ครั้ง สามสี่ครั้งประมาณนั้นเนาะทองแดงนี่ก็ลงเยอะนะเพราะว่าช่วงเดือนที่ผ่านมานี่
สามครั้งใช่ค่ะ
เจ็บเจ็บมากกับทองแดง ผมพามาขอพามาดูทองแดงนิดนึง อันนี้จะเป็นลักษณะของทองแดงที่แกะออกมาจากพวกคอมนะครับผมนี่ ทองแดงที่แกะมาจากคอมแบบนี้วันนี้หน้าร้านนะครับอยู่สองร้อยห้าบาทนะครับลงต่อเนื่องเลยเนาะแล้วก็อันนี้ทองแดงที่มาจากต้นทีวีนะครับต้นทีวีนี่ก็สองร้อยห้าบาทนะครับผมแล้วก็จะมีพวกสายสายอลูมิเนียมแบบนี้นะครับก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบห้าบาทนะครับห้าสิบห้าบาทแล้วก็เดี๋ยวผมขอหาเส้นสวยนิดนึงเนาะ อันนี้จะเป็นพวกเส้นปอกเส้นปอกเบอร์เบอร์สองแล้วเนาะเอ้ยตัวนี้เป็นเส้นค้ำถ้าเป็นเส้นค้ำๆแบบนี้นะครับจะอยู่ที่สองร้อยสามสิบบาทนะครับและถ้าเป็นเส้นสวยเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะ ว่ามันมีไหมเส้นสวยๆหน่อยอุ้ย โอเคไม่เป็นไรเส้นปอกสวยนะครับที่เส้นใหญ่ๆเลยนะครับผมตัวนั้นนะฮะจะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาทนะครับผม อันนี้เป็นเส้นฝอย อ่านี่ อันนี้ที่เราเล่าให้ฟังสำหรับตัว กระป๋องเหล็กนะครับว่าให้ถอดห่วงอลูมิเนียมออกมานะครับห่วงแบบนี้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบสามบาทยี่สิบสามบาทนะครับและสำหรับอลูมิเนียมกระป๋องนะครับผมอลูมิเนียมกระป๋องวันนี้นะครับจะหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบสองบาทนะครับสี่สิบสองบาทนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วก็ถ้าเป็นพวกตระกูล พลาสติกรวมนะครับผมนุชครับพลาสติกรวมประกอบไปด้วยเนื้อเบอร์อะไรบ้างครับที่ขายได้
พลาสติกรวมจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สี่เบอร์ห้าค่ะ
เบอร์หนึ่งก็คือ
เบอร์หนึ่งเป็นเพกใสเพกใสเนี่ยคือจะต้องแยกออกจากพลาสติกรวมเลยค่ะ เพราะว่าเพกใสเนี่ยจะมีราคาที่แพงกว่าพลาสติกรวม
วันนี้นะครับเพกใสจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมสิบเอ็ดบาทสิบเอ็ดบาทสำหรับพวกเบอร์สองแบบนี้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละแปดบาทนะครับแล้วก็รวมสีแบบนั้นนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละแปดบาทนะครับผมแปดบาทนะฮะ อันนี้จะเป็นพวกพลาสติกกรอบซื้อตามปกตินะครับผมไม่ได้มีงดซื้ออะไรนะครับเนาะไม่ได้มีแจ้งอะไรมานะครับ อันนี้ ของเป่า อันนี้จะเป็นลักษณะของสติกเกอร์นะครับที่ว่าแปะฟิวเจอร์บอร์ดมานะครับก็คือถ้าจะขายเนี่ยต้องทำการแกะออกมาก่อนนะครับแล้วก็สามารถขายได้ตามปกตินะครับผมนะฟิวเจอร์บอร์ดจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทสำหรับพวกแผ่นซีดีแบบนี้นะครับให้ทำการถอดแยกกล่องนะครับผมแยกกล่องออกมากล่องเนี่ยมันจะมีสองเนื้อเนาะถ้าเป็นกล่องเนื้อกรอบจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทแต่ถ้าเป็นกล่องเนื้อเหนียวจะอยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทนะครับ อันนี้จะเป็นราคาที่มีการปรับลงในวันนี้เนาะพวกตระกูลเหล็กบางนะครับเหล็กบางยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างครับนุช
เป็นตะแกรงพัดลมค่ะ ตะกร้าหน้ารถ หรือว่าจะเป็นพวกหม้อหุงข้าว แล้วก็จักรยานก็จะเป็นเอ่อ
ตระกูลเหล็กบางเนาะ
เหล็กบางใช่
ก็เหล็กบางนะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมห้าบาทนะครับปรับลงมาอีกบาทหนึ่งเนาะแล้วก็จะมีเหล็กหนาที่มีการปรับลงเมื่อเช้าวันนี้นะครับผมเนาะเหล็กหนาเนี่ยตอนนี้ลงมาเหลือแปดบาทจนถึงสิบบาทแล้วนะครับตอนนี้แนวโน้มไม่ค่อยดีฝากติดตามราคาให้ด้วยนะสำหรับในเรื่องของตระกูลเศษเหล็กทั้งหมดนะครับผมเนาะช่วงนี้เศษเหล็กค่อนข้างวิกฤต เหล็กกระดาษทองแดงมีเนียมค่อนข้างวิกฤตเนาะแต่ก็เชื่อว่าถ้าลองจับทางมันดีๆนะผมว่า หลายๆปัจจัยมันกำลังพาเรากลับเข้าสู่สภาวะปกติของตัวราคาของเก่านะครับผมพูดง่ายๆก็คือวันหวยออกของเรามันน่าจะ ใกล้หมดแล้วล่ะแล้วก็น่าจะเข้าสู่สภาวะตามปกติแล้วนะครับแต่ยังไงก็ตามแต่นะครับฝากติดตามราคาใกล้ชิดด้วยผมจะอัปเดตราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอนะครับผมเนาะแล้วถ้าสมมุติว่าปกติเราจะอัปเดตราคาวันจันทร์กับวันศุกร์เนาะถ้าฉุกเฉินช่วงนี้นะเอาเฉพาะช่วงนี้ก่อนนะถ้าฉุกเฉินเช่นราคามีการปรับเปลี่ยนแปลงกระทันหันฉุกเฉินหลายรายการเนี่ยผมจะรีบมาถ่ายอัปเดตแบบนี้ให้นะครับผมเนาะสำหรับช่วงนี้นะเพราะว่าถือว่าจะได้เป็นการอัปเดตราคาให้ได้ real time ที่สุดนะครับผมเนาะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆของเรานะครับติดตามในทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube นะครับพิมพ์เหมือนกันได้เลยว่า ซี ดับเบิลยู รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับผมนะใบราคาแบบนี้นะครับจะถูกโพสต์ไว้ที่หน้าเพจ Facebook เป็นปัจจุบันเสมอนะครับผมเนาะก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าของเรานะครับที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็ไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านแบบนู้นเนาะเช่นไม่มีรถช่วยขนมาไม่มีคนช่วยยกไม่ต้องกังวลเพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลให้นะครับขั้นตอนทำยังไงครับโน้ต
ขั้นตอนง่ายๆค่ะแค่ add ไลน์มาค่ะ เป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี หรือว่าจะเป็นลิงก์ด้านบนค่ะ บนแคปชั่นนะคะ ก็สามารถกดลิงก์เข้ามา
add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่เลยนะครับผมนะก็
ถ่ายรูปขยะใช่
ค่อนข้างสบายเนาะไม่มีการเก็บค่าบริการเพิ่มเติมแต่
ไม่มีไม่มี
ต้องเรียนตามจริงว่าในใบราคาจะมีราคาหน้าร้านกับราคาจัดเก็บนะครับซึ่งราคาที่ลูกค้าเอามาขายที่ร้านนั้นจะ
ใช่ จะได้สูงกว่าที่ออกให้เราออกไปจัดเก็บ
ให้เราเอาไปจัดเก็บให้
แต่ก็คือเราออกไปจัดเก็บเนี่ยก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรใดๆเพิ่มเติมเลย
ถูกต้องนะครับผมเราไม่ได้มีการเรียกเก็บเงินเพิ่มนะครับผมเนาะแต่ราคาแตกต่างกันนิดนึงซึ่งลูกค้าสามารถดูได้ก่อนขายนะครับเนาะ ก่อนจากการฝากนิดเดียวจะไปแล้วนะครับว่าร้านของเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดนะครับผมนะแล้วก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปนะครับฝากติดตามด้วยวันนี้ไปก่อนขอบคุณครับ